กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นการจัดอันดับประจำวันอาทิตย์กันอีกเช่นเคย ซึ่งในวันอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะจัดอันดับเป็นเกมแนว Pixel Art นะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกัน ซึ่งเกมแนว Pixel Art เนี่ยจะมีดีทางด้านกราฟิก แล้วก็ตัวของระบบการเล่นภายในเกมนะครับกราฟิกเนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับตัวของมือถือที่สเปคต่ำแล้วก็สามารถเล่นเกมที่สนุกสนุกได้เลยนะครับเนาะแล้วก็ระบบการเล่นของเกม Pixel Art นี่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากๆถึงกราฟิกเขาจะไม่ได้สวยอะไรมาก แต่ว่าระบบการเล่นค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากสำหรับเกมในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นเกมไม่ใช้เน็ตด้วยนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Pixel Art อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากขอเกมเข้ามาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย สำหรับเกมแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่าตัวของ Dark Raider นะครับจะเป็นเกม PC ที่พอเรามามือถือกันอีกแล้วนะครับเกมแนวตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยแล้วก็จะมีผสมแนว Hack and Slash เข้าไปด้วยนะครับก็คือการตีกับศัตรูแล้วก็พยายามดูเทคนิคต่างๆเทคนิคต่างๆทำให้ตัวของเราเนี่ยเก่งขึ้นว่ารอดขึ้นให้ได้ แล้วก็ระบบภายในเกมจะมีศัตรูต่างๆที่มีความยากง่ายแตกต่างกันไป ก็เมื่อเราตายเนี่ยเราจะกลับมาอยู่ในด่านแรกใหม่นะฮะก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินแล้วก็เล่นมันได้ แล้วก็เกมนี้นะครับจะมี ดาบต่างๆ หรือว่า skill ต่างๆ ให้เราเลือกใช้ค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้เข้ามาในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพเมือง มุมสูงนะครับเนาะ เกมที่2เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Mystery Guy นะครับสำหรับเกมนี้นี่ครับจะเป็นเกม แนว Arcade ที่จะผสมแนวแก้ไขปริศนาเข้าไปด้วยนะครับที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครตัวหนึ่งไปผจญภัย แล้วก็ในการผจญภัยของเขาเนี่ยก็จะมีพวกอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายมีทั้ง monster หรือว่ากับดักเขาเนี่ยก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้นะครับเกมนี้จะมีด่านมีมากถึง 40 ด่านให้เราไปเลือกเล่นกันเลยคือแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนวสไตล์แนวนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม ก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมเนี่ยแอคชั่นแล้วก็ผสม RPG แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Clan N นะสำหรับเกม Clan N เนี่ยจะเป็นเกม ที่เราเนี่ยจะไปอยู่ในยุคการต่อสู้สมัยใหม่ ที่จะบวกผสมแนวคลาสสิกเข้าไปด้วยนะครับ เราเนี่ยก็ต้องจะไปต่อสู้กับพวกศัตรูต่างๆ ในธีมสมัยตะวันตกโบราณนะครับ แล้วก็เกมแนวเนื้อเรื่องที่จะมีระดับการเล่นมากถึง 7 ระดับ แล้วก็จะแบ่งย่อยออกไปอีกเป็นร้อยกว่าด่านเลยทีเดียวสามารถเล่น co-op เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ ใครที่ชื่นชอบเกมแนวสไตล์แนวนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้ภาพมุมมองเป็นภาพมุมมองมุมสูง แล้วก็เกมนี้นะครับจะมีการอัปเกรดตัวของตัวละครด้วยนะ ก็จะอาจจะเพิ่มตัวของ status ต่างๆ มีทั้งตัวของความเร็ว ความแข็งแกร่ง ก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นก็ไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม สำหรับเกมที่ 4 เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Dark Light นะสำหรับ Dark Light เนี่ยจะเป็น Action RPG ตะลุยด่านตะลุยตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับภายในเกมจะให้เราเนี่ยสามารถเลือกตัวละครได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยต้องการเล่นสายอะไรสายเวทสายดาบ หรือว่าสายเวทมนต์ก็มีให้เราเลือก แล้วก็แต่ละตัวละครก็จะมี skill แตกต่างกันไป แล้วก็ skill ภายในตัวเกมนี้มีให้เราอัพค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียว ตัวของของเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้ตามที่เราฆ่าบอสหรือว่าเราฆ่าศัตรูมันก็จะมี drop เรื่อยๆ หรือว่าเราเก็บตามหินต่างๆ ก็มีให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมาย แล้วก็เกมนะครับจะเล่นตามเนื้อเรื่องก็คือเราเนี่ยต้องไปคุยกับ NPC ก็สำหรับใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้ แล้วก็มองในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมุมมองด้านข้างนั่นเองนะครับผม
If you don't hear from me, there's nothing to say. If you're not here.
ก็มาอยู่สำหรับเกมที่ 5 นะครับสำหรับเกมที่ 5 นี่ก็ยังคงเป็นเกม PC ที่ลงมามือถือกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่ 5 นี่ก็จะมีชื่อว่า Draw Journey นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว roguelite บวกผสมแนวผจญภัยเข้าไปด้วยนะครับที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นคนแคระนะครับที่จะออกเดินทางไปผจญภัยใน สถานที่ที่เต็มไปด้วยศัตรูนั่นเองนะครับ แล้วก็การเล่นภายในเกมไม่ต้องมีอะไรมากแค่เราเนี่ยลงไปสู้กับ monster แล้วก็ต่อสู้ไปเรื่อยจนกว่าเราเนี่ยจะชนะบอสไปเรื่อยนั่นแหละ แต่ว่าในการเล่นตัวเกมมันจะเป็นแนว roguelite ใช่ไหมตัวของ roguelite เนี่ยมันก็จะมีการแบบเราเนี่ยต้องตายแล้วก็กลับไปเล่น skill ภายในตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยสามารถเลือกได้ตามสายที่เราต้องการเลย มีค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็จะมีตั้งแต่ตัวของ Assassin Berserker หรือว่า Counter Attack ก็มีนะโอ้โหเยอะมากมายให้เราไปจับต้องหรือว่าให้เราไปเล่นกันเลยภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้าง แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์นะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปลองเล่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อแล้วก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม เกมที่6เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Maze Man นะครับซึ่งเกมนี้นะครับจะเป็นเกมผจญภัยผ่านด่านไปเรื่อยที่เราเนี่ยต้องเข้าไปในเขาวงกตแล้วก็หาทางออกจากที่นั่นให้ได้ แล้วก็ภายในเขาวงกตเนี่ยจะมีพวกปีศาจต่างๆเนี่ยคอยจะทำร้ายเราอยู่เราเนี่ยก็ต้องพยายามแบบหาทางออกจากที่นั่นให้ได้แล้วก็ภายในตัวเกมจะมีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่มากๆก็คือส่วนมากเนี่ยถ้าเราไปผจญภัยเนี่ยเราจะสามารถสู้กับตัวละครได้หรือว่าพวก monster ได้แต่ว่าเกมนี้จะสู้ไม่ได้นอกเหนือจากว่าเราเนี่ยจะไปเก็บ item เอานะก็คือถ้าเราไม่มี item ในการต่อสู้ก็ไม่สามารถต่อสู้กับตัวของศัตรูได้นั่นเองนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาลองโหลดลองเล่นเกมนี้กันได้แล้วก็เกมนี้นะครับเป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นชิลๆเล่นเพลินๆได้ภาพมองในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนั่นเองนะครับผม เกมที่ 7 เนี่ยก็ที่ชอบเล่นเกมแนวเล่นชิวๆเล่นเพลินๆอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Summer Crasher นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่ให้เราเนี่ยขับรถออกไปผจญภัยในดินแดนต่างๆด้วยรถคู่ใจของเราภายในเกมเนี่ยจะเป็นการเดินทางที่ไม่ได้เรียบง่ายนะครับมีอุปสรรคต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยเดินทางได้ยากเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ระบบการเล่นตัวเกมไม่มีอะไรมากแค่เราเนี่ยสามารถกด item หรือว่า ability ของรถนั้นๆเพื่อให้รถนั้นๆไปได้ดีหรือว่ากระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไปได้ตัวเกมนะครับจะมีโหมดเนื้อเรื่องให้เราอ่านให้เราได้ตอบกันแล้วก็ตัวของ ตัวเกมจะมีด่านต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างเยอะแยะมากมายเนาะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมเล่นชิลๆภาพกราฟิกสุดน่ารักก็ไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับ
Me. With our back against the wall, just feed the beast and you'll see. Wait for me. I don't wanna die inside my reality. Wait for me. I don't want your mind to remember me.
สำหรับเกมที่ 8 เนี่ยก็เอาใจคนที่ชอบเล่นเกมแนว free running หรือว่าเกมแนววิ่งผ่านด่านเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Outrunner นะครับสำหรับเกม Outrunner เนี่ยจะเป็นเกมวิ่งกระโดดกำแพงที่เราเนี่ยจะไปทวงคืนบัลลังก์ใน dungeon ที่ถูกลืมนะครับคือภายในเกมเนี่ยแค่เราเนี่ยวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็ในแต่ละด่านก็จะมีความยากแตกต่างกันไปนะครับก็อาจจะมีตัวของศัตรูที่สามารถฟันเราได้ศัตรูที่สามารถยิงเราได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะผ่านไปถึงด่านไหนเนาะแล้วก็จะมี skin ให้เราเนี่ยเลือกใส่อยู่7 skin ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมแนววิ่งมันๆวิ่งเพลินๆแล้วก็มีความสนุกหรือว่ามีความแอคชั่นด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you about God disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm out.
สำหรับเกมรองอันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Ninja Showdown นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมนินจาวิ่งเก็บโดนัทก็ในตัวเกมเนี่ยก็จะมีซามูไรเนี่ยเขาเนี่ยมาขโมยโดนัทนะครับเราเนี่ยก็ต้องเอาโดนัทคืนร้านโดนัทของเราให้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นสนุกเล่นเพลินและจะมีความน่ารักมากๆแล้วก็ตัวเกมนะครับจะมีอยู่37ด่านให้เราไปผ่านกันคือแบบมีบอสให้เราจัดการเกมนะครับสามารถใส่แฟชั่นต่างๆได้แล้วก็แฟชั่นหรือว่าตัวของระบบสัตว์เลี้ยงนะครับก็จะมีอาวุธต่างๆให้เราเลือกใส่แล้วก็การใช้ skill แตกต่างกันไปหรือว่าท่าไม้ตายแตกต่างกันไปนั่นเองภาพกราฟิกก็ถือว่าสวยนะครับภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้าง
Don't need a no man. Back and I'm better. You had to go back where you came from, now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. But if you don't play that for me,
เกมที่ 10เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Inter National Mission นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเอาใจคอคนที่ชอบแบบเล่นเกมบู๊ล้างผลาญเล่นมันๆเล่นมันเพลินเนี่ยคือเกมนี้ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากแค่เราเนี่ยลงไปยิงคนในแต่ละด่านให้หมดนะครับก็จะเหมือนภารกิจนั่นแหละลงไปยิงเหล่าร้ายในด่านให้หมดเลยนะครับแล้วก็ภายในเกมนะครับเราเนี่ยสามารถใช้อาวุธปืนต่างๆได้ตามที่เราต้องการเลยว่าเราเนี่ยต้องใช้อะไรยังไงนะก็คือแบบยิงใครได้จับปืนอะไรได้ก็ใช้ตัวนั้นนั่นแหละนะครับคือแบบยิงไปเรื่อยเล่นผ่านด่านไปเรื่อยนั่นแหละนะครับเนาะก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นมันเพลินอยู่เหมือนกันนะก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเนี่ยก็สามารถเข้ามาลองโหลดเข้ามาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับถ้ามาในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองด้านข้างแล้วก็เราเนี่ยสามารถเลือกซื้อปืนได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ
Down, down, do you know? I'm brushing away to you, the weight do you, the weight do you. Don't need a no man. Down, down, I'm brushing away to you, the weight do you, the weight.
ก็เป็นไงบ้างสำหรับ 10 เกมแนว Pixel Art ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับหรือว่าเล่นเกมอะไรนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The lot of you about got disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then.